สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกท็อปแพรรี่ จันทร์ที่ 4 สิงหาคม จากเวทีมวยจังหวัดปทุมธานี อัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ ศึกท็อปแพรรี่จันทร์ที่ 4 สิงหาคม จัดโดยทนายอัจฉริยะ โปรโมเตอร์ป้ายแดงนะ FC วันนี้จัดได้น่าดูมากๆ มีทั้งหมด 14 คู่ แบ่งเป็นคู่พิเศษ 3 ยก 2 คู่ แล้วก็มวยไทยในระบบ 5 ยก อีก 12 คู่ วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะ มวยหูจ่าตุยทูเดย์ส่งเรทอัปเดตล่าสุด พร้อมเวทพิกัดที่ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า มาให้หงแดงวิเคราะห์ วันนี้นะศึกท็อปแพรรี่จัดโดยทนายอัจฉริยะ ทนายป้ายแดงนะ จัดมวยครั้งแรกในชีวิต ไปดูพี่ทนายพูดถึง คู่มวย ในวันนี้
ท็อปแฟรี่ยิมครับ
ท็อปแครี่มีทั้งหมดกี่คู่อะพี่
มีทั้งหมด 12 คู่
12 คู่แล้วก็มีพิเศษอีก2คู่ใช่ไหม
2 คู่ใช่ครับ
เป็น14คู่
มีพี่เล็กสมสกุลเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์
ค่าชมเท่าไหร่ครับ
200 บาทครับ
200 บาทจัดที่ไหน
ที่เวทีมวยปทุมธานีตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ถ้าไปดูที่เวทีไม่ได้ทำไงพี่
ก็ซื้อแอปพายทีวี 129 บาท
129 บาทสำหรับคนที่ไปงานไปดูนี่ตั๋วเท่าไหร่ครับพี่
200 บาทครับ
200 บาทเห็นบอกว่ามีฟรีด้วยไหมฟรีใครฟรี
ก็มีอาหารทานฟรี 12 ซุ้ม
อา หารฟรี12ซุ้ม
ครับ
เด็กนักเรียนฟรีไหม
ฟรีครับฟรีครับก็เชิญชวนแฟนมวยทุกท่านนะครับว่าศึกพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเรียกว่ารวมซุปเปอร์สตาร์ของวงการมวยแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากโปรโมเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกเพชรยินดีนะครับ ศึกเกียรติเพชรหรือ พลังใหม่หรือจิตเมืองนนท์นะครับพรุ่งนี้ก็ได้รับการสนับสนุน ทั้งสิ้นนะครับ
ศึกท็อปแพรรี่จันทร์ที่ 4 สิงหาคมวันนี้หงแดงวิเคราะห์ 4 คู่เอกนะ FC เริ่มตั้งแต่คู่ 9 ถึงคู่ 12 ถือว่าเป็นคู่เอกที่ หงแดงมองว่า FC ศึกท็อปแพรรี่ FC พี่ทนายพลาดไม่ได้ ถือว่าเป็นเวทีเป็นกลางนะวันนี้น่าดูมากๆคู่ 9 นะดอกไม้ไฟ ท็อปแพรรี่ยิมเจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์108ดอกไม้ไฟเนี่ย19 จากอุบลนะเมื่อเช้ามา 107.6 ต่ำกว่าพิกัด 0.4 ขณะที่เพชรเมืองกันเนี่ยนะ18 จากศรีสะเกษเมื่อเช้ามา 108.6 ลด 0.6 มวยคู่นี้เรทเปิดนะ FC เรทเปิดเนี่ยดอกไม้ไฟต่อ 19 เป็นคู่มวยนรกแตกนะ FC ประเภทขาแรกขาลุยเปิดเกม ดอกไม้ไฟนี่ซ้ายครบเครื่องหลากหลาย ขณะที่เพชรเมืองกัน ขวาไฟเตอร์เปิดเกมขาแลกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ดอกไม้ไฟ ฟอร์มการชกอาจจะเปิดแต่มองว่าเก๋าเกมมากๆแข็งแกร่งแข็งแรงนะวันนี้เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน วันนี้ดอกไม้ไฟจะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ สนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ศิลาชัยสจแดนระยอง วันนี้ดวลกับคู่ปรับเก่ากัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ 119.5 ศิลาชัยเคยชนะมานะที่จ้องเจ็ดสีโอ้วันนั้นเบียดปลายมีแผลกลางวันเข้ามามีส่วนร่วมด้วย วันนั้นปลายปลาย ไทยแลนด์ กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ เหี่ยวปลายนะ FC วันนั้นเสร็จศิลาชัย18จากระยองนะ มา 120.2 ลด 0.7 ขณะที่กัปตันทีมนี่18จากสกลนคร มา 122.6 ลดนะลด 2.1 นะ FC 122.6 นะลด 3.1 โอ้โห ลดเยอะมากๆลด 3.1 เจอกันที่ 119.5 กัปตันทีมมา 122.6 ลด 3.1 มวยคู่นี้ วันนี้นะ โอ้โห หงแดงมองว่ากัปตันทีมนี่ใหญ่มาก FC วันนี้ใหญ่มากนะ ลด 3.1 เนี่ยกว่าจะชกนุ่นเกือบ 3 ทุ่ม เลทเสมอกัปตันทีม วันนี้เวทพิกัดโอ้โหกัปตันทีมนี่ใหญ่เป้งเลย FC วันนี้นะศิลาชัยอาจจะเคยชนะมาฟอร์มล่าสุดดูดีขณะที่กัปตันทีม3ฟอร์มล่าสุดเปื่อย ซ้ายฝีมือด้วยกันทั้งคู่ วันนี้นะวันนี้ข้ามนะ FC วันนี้คู่ที่10หงแดงขอข้ามมาอยู่กัปตันทีมนะวันนี้มา 122.6 ลด 3.1 3.1 เนี่ยโอ้โห เยอะมากๆวันนี้นะหงแดงมองว่าฟื้นทัน วันนี้ฟื้นทันใหญ่เป้งแรงเบียดแรงปะทะ ดูดีกว่า วันนี้กัปตันทีมจะเบียดเฉือนชนะศิลาชัยสจแดนระยอง ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จนะ FC ด้วยข้อมูลด้วยน้ำหนักด้วยเวทเนี่ย วันนี้ต้องอยู่กัปตันทีม ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เรทเปิดนะเสมอกัปตันทีมมาที่ คู่ที่11รองคู่เอก กำปั้นทองช5พยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์113กำปั้นทองมา 113.4 ลด 0.4 ขณะที่เหนือธรณีมา122มา 112.8 นะ ต่ำกว่าพิกัด 0.2 เรทเปิดเหนือธรณีต่อ 5-4 มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นเหนือธรณีนะเสนอชนะที่เวทีจิตเมืองนนท์โอ้วันนั้นเหนือธรณีตีหน้ายักษ์เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนสุดท้าย ชนะนักชกรุ่นน้องอย่างกำปั้นทอง ถ้าสดก็ต้องกำปั้นทองถ้าเก๋าก็ต้องเหนือธรณี มวยคู่นี้ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะซ้ายด้วยกันทั้งคู่ เหนือธรณีเนี่ยครบเครื่องขณะที่กำปั้นทองเนี่ย เปิดเกมขาแรกขาลุย วันนี้ชอบไปที่เก๋าของเหนือธรณีนะจะเบียดเฉือนนักชกรุ่นน้องสนุก เลท เหนือธรณีต่อ 5-4 วันนี้อยู่ที่เหนือธรณี มาที่คู่เอกคู่เอกยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ ดวลกับ9ล้านสจดอนแดนระยอง 126.5 ยอดกตัญญูมา 129.8 ลด 3.3 ขณะที่9ล้านมา 126.7 นะ ลด 0.2 มวยคู่นี้เลทเปิดยอดกตัญญูต่อ 3-2 โอ้โหวันนี้ยอดกตัญญูน้ำหนักมา ใหญ่มาก น้ำหนักมาใหญ่นะลด 3.3 ต่อยนู่นเลยประมาณ 4 ทุ่มโอ้โหวันนี้มองว่าใหญ่เป้งแรงเบียดแรงปะทะน่าจะดูดีกว่า ดูจากเวทดูจากพิกัด ยอดกตัญญูนี่ขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ 9ล้าน ขวาจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ วันนี้ ชอบไปที่ยอดกตัญญูดูว่ายอดกตัญญูวันนี้มาใหญ่ มาลอยเวทได้เปรียบวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ9ล้านสจแดนระยองสนุกนี่คือศึกท็อปแพรี่จัดโดยทนายอัจฉริยะ FC ไปดูที่เวทีไม่ได้ซื้อพรายทีวีดูนะ129พรายทีวีเนี่ยเวทีเป็นยังไงพรายทีวีก็เป็นอย่างนั้นพร้อมกันเลย ไม่มีดีเลย ไปดูที่เวทีไม่ได้นะ ก็ดูพรายทีวีที่เวทีเนี่ย FC ที่ไปดูที่เวทีเนี่ย วันนี้นะค่าชม200เด็กนักเรียนดูฟรี ขณะที่ไปชมที่เวทีวันนี้นะ มีซุ้มอาหารต้อนรับพร้อมเครื่องดื่ม12ซุ้มโอ้โห200นะอาหารฟรี วันนี้ไม่ไปดูไม่ได้ จัดที่เวทีมวยจังหวัดปทุมนะ FC สตาร์ทที่ 17 นาฬิกา จัดโดยทนายอัจฉริยะมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบยอดกตัญญู โอ้วันนี้ใหญ่เป้ง เลท 3-2 วันนี้ชอบหนึ่งชอบยอดกตัญญูชอบสอง กัปตันทีมโอ้โหวันนี้เวทพิกัดมาใหญ่มาลอยกว่า เสมอนะ เสมอกับตันเลดวันนี้ชอบ2อยู่กับตัน ชอบ3นะดอกไม้ไฟ วันนี้มองว่าซ้ายทางมวยนะ ทางมวยดูดีได้เปรียบขาแรกขาลุยโหดเกินพิกัด ชอบ3ดอกไม้ไฟชอบ4วันนี้ ชอบไปที่เหนือธรณีเก๋ากว่าเคยชนะมาวันนี้เก๋าเหนือธรณีจะเบียดเฉือนชนะกำปั้นทองย้ำแค้นได้ นี่คือศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่4นะ จากเวทีมวยจังหวัดปทุมธานี 17 นาฬิกาเป็นต้นไปไปดูที่เวทีไม่ได้ซื้อพลายทีวีดู129 บาทวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงส์แดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ